พระฉันเหล้า
มันก็ไม่ดีต้องให้หัวสั่งอุปชาสึก
ติดต่อภาพท้ายได้ไหมเนี่ย
ต้องอยู่เขาอยู่ภาษา
คนขับเตี้ยเนาะ
อย่ามากตรงนี้ผมบอกว่า ถ้าผิดเรื่องนี้เอาแค่เรื่องนี้นะสื่ออย่าไปมาก พอผิดเรื่องนี้จะโยงไปเรื่องนู้นเรื่องนั้น
มดท่าเลย
ที่เรียกว่าเป็นรายบุคคลไป ผิดขนาดไหนอะไรขนาดไหนก็ว่าไป
เลยขึ้นวัดเลยไปวัดเลย
แล้วคือตอนเนี้ย เมื่อตอนผมจับเวลา ผมจับเวลาตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณ5 โมงเย็น ประมาณ4 โมงพี่ยังกินอยู่เลย
อันนี้นะ
ครับ
อันนี้ผมก็รู้แล้ว ก็ของสงฆ์แล้วก็มี เพลงนี่5 โมงขึ้นไป4 โมงครึ่งขึ้นไปฉันได้ตลอดถ้าคุณไม่ลุก
ไม่ จริงๆหรือเปล่าว่าหลวงพี่กินหมู
ฉันหมูกระทะจริงครับเพราะโยมก็เลี้ยงครับ แล้วนิมนต์มาฉันเพลงครับ
อ๋อนิมนต์มาอ๋อนิมนต์มาฉันเพลแล้วคือแต่หลวงพี่ยังไม่ลุก พี่ยังไม่ลุกหลวงพี่ก็เลยนั่งกินยาว
อยู่ตรงนั้นก็นั่งคุยกันไป
อ๋อนั่งคุยกันไปแล้วหลวงพี่ก็เลยซื้อเหล้ามาเพื่อนหลวงพี่ไม่เพื่อนหลวงพี่ซื้อเหล้ามา
โอ้อย่าเหเข้าหาเหล้าอย่างนี้คุณทำไม่ อย่างเงี้ยศาสนาเขาเงี้ยเดี๋ยวคนทั่วๆไปเขาว่าไง
ไม่
ไม่ได้อยู่เวรนี่พี่เสาร์อาทิตย์อะ
ขอความคิดเห็นหน่อยว่าความผิดผมเนี่ยมันถึงขั้นจะต้อง สิกขาลาสิกขาเลย
ลาสิกขาเพราะมันเป็น เรื่องของ โลกวัชชะคือชาวโลกปฏิติ เรื่องการดื่มเหล้าดื่มอะไรต่างๆ เขาอันนี้เขา เอาโทษร้ายแรงมาต้องสึก นะ
เดี๋ยวโยมน้องก็ตามมา
หลวงพี่เมื่อกี้โทรไปเขามาให้เขามาเลย
เดี๋ยวตามมา ที่มีปัญหานี้ก็พอดีโยมเขาถูกหวย ก็จัดนิมนต์มาฉันเพลว่างั้นเถอะแต่ผมก็นั่งนานพอดีเขา เสิร์ฟไปนั่นหน่อยครับ
เลยเถิดไป
เลยเถิดไปหน่อย
ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ใช่ครับ อยู่ไหนนะครับ เนี่ยหลวงพ่อ เนี่ยในวัดนี่แหละกุฏิที่ ที่กุฏิที่มีรถเยอะๆเหมือนจะฆ่าคนตายนั่นแหละ กุฏิเหมือนนักข่าวมาเหมือนจะฆ่าคนตายอ่ะ
ทิหีติมัง ทาเรธา ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้า
จงจำข้าพเจ้า
ว่าเป็นคฤหัสถ์
ว่า เป็นฆราวาสจำข้าพเจ้า
ว่าเป็นคฤหัสถ์
ว่าเป็นฆราวาส
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
เอา ใส่เสื้อ ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้า
ขอพรหน่อยนะหลวงพ่อ กินได้อยาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอพรจากหลวงพ่อหน่อยนะ
พรรษาหรือไม่กลางพรรษานอกพรรษามันก็ไม่ดีทั้งนั้นเลย เอาละก้มลงรับพร โสอัตถะโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโก สุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมัง พลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต เอาไปกิน
หยิบไหม
เห็นครับ
ไม่หยิบก็เห็นเพื่อนแล้วแต่ผมยังไม่ได้หยิบมาตอนนั้น
ไม่ใช่ตอน5 โมงหลวงพี่ยังจิ้มอยู่เลยคือตอนเนี้ย
5 โมงมันธรรมดาไม่ใช่5 โมงเย็น
ก็5 โมงเย็นนะคะ
5 โมงเย็นครับเมื่อสักพักนะครับแล้วผมก็เลย ให้ทีมงานลงมา
ไม่ตอบแล้วแล้วแต่คุณถ้าคุณจะคิดยังไงผมก็ผิดอยู่แล้ว